ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Harvest Moon และเกม Story of Season ทำไมผมถึงแบ่งเกมนี้เป็น 2 ชื่อนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับเกม Harvest Moon เนี่ยสร้างขึ้นโดยอาจารย์โยชิฮิโร่วาดะนะครับ อาจารย์เนี่ยมีแนวทางแนวคิดในการสร้างเกมชาวไร่ การทำสวนนะครับ การใช้ชีวิตในชนบท โดยอาจารย์แกเนี่ยไปใช้ชีวิตในโตเกียวนะครับ ไปทำงานแล้ววันหนึ่งเนี่ยนึกถึงการใช้ชีวิตในชนบทคิดถึงชาวไร่นะครับ เขาก็เลยสร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ โดยใช้ชื่อว่าโบคุโจโมโนกาตาริ โดยภายหลังเกมเนี่ยก็ได้ใช้ชื่อว่า Harvest Moon นะครับ โดยทางค่าย Marvelous เนี่ยได้ทำการจับมือกับค่ายนาซึเมะนะครับ แล้วก็ขายเกมนี้เนี่ยในฝั่งอเมริกานะครับ โดยต้องใช้ชื่อว่า Harvest Moon นะครับ โดยชื่อนี้เนี่ยก็ถูกจดชื่อในกรรมสิทธิ์จากทางนัตสึเมะนั่นเอง แล้วทำให้เกม Harvest Moon เนี่ยโด่งดังมากๆนะครับ ถ้าเรียกได้ว่าเป็นภาคยอดฮิตเลยก็คือ Back to Nature นะครับที่ลงใน PlayStation 1 นั่นเอง แล้วเกม Harvest Moon เนี่ยก็สร้างภาคต่อๆมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีเป็นภาคยอดฮิตกันมายาวนานนะครับ จนมาถึงปี 2011 เนี่ย Marvelous เนี่ยก็ได้ทำการจับมือกับค่ายใหม่นะครับที่ชื่อว่า AQ Interactive แต่ว่าค่ายนี้เนี่ยดันมีค่ายลูกที่ชื่อว่า Aksys Game นะครับที่เขามีความสามารถในการแปลเกมภาษาอังกฤษได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าย Marvelous ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องง้อนัตสึเมะอีกแล้วนะครับทำให้ Marvelous กับนัตสึเมะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปล่อยมือออกจากกันนะครับ แต่ว่าในชื่อแฟรนไชส์เนี่ยมันถูกจดในชื่อของนัตสึเมะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง 2 บริษัทก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินแนวทางการสร้างเกมต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อก็ต้องตกไปอยู่ของฝั่งนัตสึเมะนั่นเองนะครับทำให้ทาง Marvelous เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่จาก Harvest Moon เป็น Story of Season นะครับ ส่วนนัตสึเมะก็ใช้ชื่อเดิม Harvest Moon ในการขายเกม แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็สร้างเกมแนว ชนบทชาวไร่การใช้ชีวิตชาวไร่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนค่าย Marvelous ที่ใช้ชื่อ Bokujo Monogatari มาเปลี่ยนเป็น Story of Season นะครับ ก็จะมีแนวทางเหมือนอาจารย์วาดะเลยนะครับ การสร้างชีวิตชาวไร่ การทำสวน การจีบสาว การแต่งงาน การใช้ชีวิตชนบทที่เรียกได้ว่าเหมือน Harvest Moon ยุคแรก ๆ เลยนะครับ ที่เป็นลายเซ็นของอาจารย์วาดะ แล้วก็คือสไตล์แบบ Harvest Moon จริง ๆ ที่คนชื่นชอบกันเลย ส่วนค่ายนัตสึเมะที่ยังใช้ชื่อ Harvest Moon อยู่ เขาก็ยังสร้างเกมแนวชาวไร่ทำสวนปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการทำเกมการพัฒนาเกมของทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งกราฟิกเนื้อเรื่องระบบเกมนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นคู่แข่งกันก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยทำสวนทำไร่หรือว่าการใช้ชีวิตทำฟาร์มแบบนี้ปัจจุบันนี้มันไม่ได้แค่มี Harvest Moon กับ Story of Season เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเยอะมากๆ ทั้งสองฝั่งเนี้ยก็พยายามจะสร้างเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาแข่งกันทางด้านการตลาดเกมอีกด้วย และปัจจุบันนี้คนที่สงสัยว่าเอ้ย Harvest Moon ดั้งเดิมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟน Harvest Moon มาตั้งแต่แรกๆนะครับ ให้คุณจำไว้ว่ามันคือ Bokujo Monogatari นะครับที่เปลี่ยนเป็นชื่อ Story of Season แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณที่อยากเล่นเกมทำสวนการทำฟาร์มชีวิตชาวไร่โดยแท้ที่เป็นลายเซ็นของอาจารย์วาดะนะครับ ให้เล่นเกม Story of Season นะครับ เพราะใช้ชื่อนี้เป็นหลักแล้วเชื่อว่าจะทำใช้ชื่อนี้ไปตลอด ผมก็ยังชื่นชอบแนวทางของอาจารย์โยชิฮิโร่วาดะอยู่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเกม Story of Season ที่เป็น Harvest Moon เมื่อก่อนเนี่ยที่แบบเรามองว่า Back to Nature เนี่ยน่าจะเป็นภาคที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าคนที่เล่นเกม Harvest Moon มายุคแรกๆเนี่ยก็คือถ้าตามติดมาตลอดเนี่ยมันจะมีภาคดีๆ หลายๆ ภาคเยอะมากนะครับ อย่างภาคที่ลง DS ที่ผมชอบเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น Grand Plaza นะครับ Harvest Moon Tale of Two Towns Harvest Moon Sunshine Island ที่แบบเขาก็เป็นแนวชีวิตการทำไร่ชาวสวนเหมือนกันนะครับ แต่แนวทางเกมหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนออกไปตามยุคสมัยหรือว่าตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาวางไว้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าตามชื่อภาคเนี่ยมันจะมีชื่อภาคต่อท้าย แล้วก็จะเป็นชื่อภาคที่มีเนื้อเรื่องมีความเกี่ยวโยงกับภาคนั้นๆนะครับ ปกติเนี่ย เราจะเห็นภาคต่อของเกมจะเป็นแบบ ภาค 1 ภาค 2 ใช่ไหมฮะแต่ Harvest Moon เนี่ยเขาจะไม่มี Harvest Moon 1 Harvest Moon 2 อะไรเงี้ย ยุคหลังๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นชื่อภาคหรือว่าถ้าเราเหมือนดูหนังมันจะเป็นชื่อตอนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แสดงให้เห็นถึงว่าภาคนั้นๆเนี่ยจะมีแนวทางเป็นแบบไหนมีเนื้อเรื่องเป็นแบบไหนนั่นเอง ถึงแม้ Harvest Moon กับ Story of Season เนี่ยก็จะเป็นเกมคนละค่ายนะครับที่มีแนวทางเดียวกัน แต่ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละครับว่าชอบแบบไหนชอบเกมไหนนะครับ ซึ่งผมจะไม่บอกว่าแบบไหนดีที่สุดนะครับ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ผมเป็นแฟนเกมนี้มายาวนาน แล้วก็ผมชอบวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตในเกมนี้นะครับ ซึ่ง ผมหลงรักชีวิตชาวไร่ชาวสวน รู้สึกว่า มันมีความสุขและได้อยู่กับธรรมชาติ ได้เลี้ยงสัตว์ ได้ปลูกผักผลไม้ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในชุมชนเล็กๆอะไรเงี้ยครับนี่เป็นความฝันอย่างหนึ่งของผมที่ ไม่สามารถสร้างได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยเกม Harvest Moon หรือว่า Story of Season มันก็เลย ค่อนข้างตอบโจทย์กับคนที่รู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตในโลกของตัวเอง ในโลกชาวสวนชาวไร่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนเกมนี้นะครับ ชอบภาคไหนก็พิมพ์มาคุยกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ